โอเค นะครับสวัสดีครับอาจารย์ตุปกรณ์จากภาควิชาฟิสิกส์ครับนะครับ ก็เจอกันใน คลิปที่2นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะ ได้แนะนำ นะครับให้กับ นิสิตนะครับได้รู้จักนะครับก็เรียกว่าสาย jumper นะครับสาย jumper นะครับ สาย jumper นะครับ สาย jumper ที่อาจารย์เปิดในกล่อง นะครับแล้วก็เห็น นะครับเขาเตรียมไว้ให้นะครับนิสิตเนี่ยนะครับ ก็แบ่งออกเป็น2ชุดนะครับแบ่งออกเป็น2ชุดนะครับ ก็เป็นสาย jumper แบบ MM MM ก็คือ male นะครับก็คือตัวผู้นะครับ แค่นี้ครับ ตัวนี้นะครับ MM นะครับ MM นะครับ นะหมายถึงอะไรหมายถึงตัวผู้คือตรงที่เอาไว้ในการนะมีขาเสียบนะตัวนี้ M M นะครับ นิสิตก็จะเห็นว่า มันก็จะมี ขดลวดนะครับยื่นออกมานะครับยื่นออกมา แล้วก็จะมีสายใช่ไหมครับมีสายแล้วก็ มีขดลวดนะครับยื่นออกมานะลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าสาย MM นะครับนะ ก็คือ เป็นสายเขาเรียกว่า jumper นะครับ สาย jumper นะครับสายต่อจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับของวงจร นะครับ อีกชุดหนึ่งที่อาจารย์เปิดดูนะครับชุดแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่ไม่รู้นะครับ อาจารย์ไม่เห็น นะครับ โชว์ในหน้ากล้องนะครับ ก็ไม่รู้นิสิตเห็นไหมนะครับอันนี้ก็เป็น สาย jumper แบบ MM นะครับก็จะมี เป็นสายตัวผู้นะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับนะ ก็ถ้าดูแล้วก็เหมือนมีอยู่3ขนาดนะครับแบบยาว แบบขนาดยาวแล้วขนาดความยาวระดับกลางแล้วก็แบบสั้นๆนะครับแบบสั้นๆนะครับ นะ ก็ ตรงปลายขั้วตรงนี้นะครับนะ ก็เป็นตะกั่วนะครับเป็นตะกั่ว นะครับส่วน สายที่หุ้มด้วยพลาสติกตัวนี้ก็จะเป็นทองแดง นะครับเป็นทองแดงก็ เป็นสายตัวนำนั่นนะครับเป็นสายตัวนำนะครับที่มีความต้านทานต่ำ นะครับ ใช้ในการ ต่อวงจร นะครับที่นิสิตจะใช้ในการทำปฏิบัติการ ในการอบรมครั้งนี้นะครับนะ อีกประเภทหนึ่งนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็เป็นแบบ FM นะครับหรือว่ามีตัวเมียแล้วก็ ตัวผู้อยู่ในตัวเดียวกันนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมีย ฝั่งนี้นะครับเป็นรูไว้สำหรับเสียบนะครับตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ ตัวผู้นะครับ นะ หน้าตาจะเป็นนี่ตัวเมียนะครับส่วนนี้ก็เป็น ตัวผู้ นะครับจริงๆมันมีอีกรูปแบบหนึ่งคือเป็นแบบ ตัวเมียตัวเมียนะครับแบบตัวเมียตัวเมียก็จะเป็นอะไรครับ มีไว้สำหรับ นะครับ เสียบ อย่างเดียว นะครับนะ เวลาเสียบก็เนี่ยครับมันก็จะมี ที่ บอร์ด Arduino เนี่ยมันก็จะมีขานะครับนิสิตก็ดูมันก็จะมี pin มีขาให้ เป็นลักษณะของตัวเมียนะครับเอาไว้ให้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อ นะครับในแต่ละขา นะครับ ออกไปเชื่อมต่อในวงจรได้เพราะว่าจริงๆมันเชื่อมมาจากไอ้เจ้า IC นะครับ ของไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ <laughs> แต่ว่ามันเชื่อมตรงนี้ไม่ได้นะก็ดึงสาย นะครับผ่านบอร์ดมา อยู่ตรงจุดนี้นะครับเวลาที่จะใช้งานเชื่อมต่อกับขาเจ้าไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้เราก็เลยต้องเชื่อมต่อจาก นะครับ pin ที่ก็ทำเป็นตัวเมียอยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับโดยใช้ jumper นะครับในการดึงออกไปต่อในวงจรนะครับ นะ ก็ เวลาเสียบนะครับบางทีมันก็จะหลวมบ้างนะครับบางทีมันก็จะแน่นบ้างนะครับก็พยายามอย่าบิดอย่าหักนะครับเพราะว่า คุณภาพมันก็อาจจะไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับก็พอให้เราได้ทำการทดสอบทดลองกัน นะครับงั้นก็ เวลาใช้เวลาต่อก็พยายามออกแบบนะครับวงจรดีๆพยายามใช้สาย jumper ให้ได้น้อยที่สุดนะครับ นะ ก็จะได้ ประหยัดไม่ยุ่งด้วยนะครับยิ่งเราใช้สาย jumper เยอะเนี่ยนะครับวงจรก็จะซับซ้อนแล้วก็เวลาที่เราไล่วงจรก็จะดูลำบากนะครับนะ ก็อยากจะมาแนะนำนะครับให้ นะครับ นิสิตได้รู้จักไอ้เจ้าสาย jumper นะครับไว้สำหรับในคลิปที่ 2 ประมาณนี้ครับครับ สวัสดีครับ